อุปถัมภ์ช่วงข่าวโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีน จำกัด มหาชน สวัสดีค่ะ มาติดตามทันข่าวทันธรรมกับดิฉันนภวรรณ เกษเกษมสุขค่ะ เกษตรกรจังหวัดสิงห์บุรีปลูกทุ่งทานตะวัน แก้ไขปัญหาภัยแล้ง เตรียมจัดให้เป็นที่ถ่ายภาพให้กับนักท่องเที่ยว จากสถานการณ์ภัยแล้งในปัจจุบันที่ส่งผลให้แก่เกษตรกรต้องงดทำนาปรัง เนื่องจากไม่มีน้ำเพียงพอสำหรับการทำนา ทำให้เกษตรกรในพื้นที่ตำบลโพประจักษ์ อำเภอท่าช้าง จังหวัดสิงห์บุรีกว่า สามร้อย ราย พื้นที่ทำนากว่า หกพัน ไร่ ต้องหันมาปลูกพืชในที่ใช้น้ำน้อย คือทานตะวันแทนการปลูกข้าว นางน้ำทิพย์โตสงัด นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโพประจักษ์ ได้ให้สัมภาษณ์ความเป็นมาของการปลูกต้นทานตะวันว่า ตนเองและชาวบ้านได้ปรึกษากันในการหาแนวทางในการแก้ไขปัญหา และให้มีมติให้ปลูกพืชทานตะวันแทนการปลูกข้าว ซึ่งแหล่งน้ำธรรมชาติในพื้นที่บึงกะดีแดง มีปริมาณน้ำน้อย จะอนุญาตให้เฉพาะเกษตรกรที่ปลูกพืชตระกูลถั่ว หรือพืชใช้น้ำน้อย ได้สูบน้ำทำการเกษตรเท่านั้น จึงหันมาปลูกต้นทานตะวันแทน เนื่องจากดูแลรักษาง่าย มีแหล่งรับซื้อที่แน่นอน พร้อมกับดอกมีความสวยงาม จึงได้วางแผนทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวถ่ายภาพแห่งใหม่ของจังหวัดสิงห์บุรีในอนาคต ในเบื้องต้นอยู่ระหว่างการเพาะพันธุ์จำนวน สี่ ไร่เศษ ค่ะ และสำหรับข่าวนี้นะคะ พระคุณเจ้ามีความคิดเห็นอย่างไรไปรับฟังจากพระคุณเจ้ากราบนมัสการค่ะ
เจริญพร จากข่าวนั้นจะเห็นได้ว่าเป็นการเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสอย่างแท้จริง หากมีความตั้งใจแล้ว แม้จะเจอวิกฤตเจอปัญหามากเท่าไหร่ ปัญหานั้นก็จะสามารถข้ามไปได้ ดังที่เราเห็นในข่าว แม้จะไม่สามารถปลูกข้าวได้ แต่หากมีความตั้งใจก็สามารถสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆให้เกิดขึ้นได้ เจริญพร
ค่ะ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพระคุณเจ้านะคะ ที่มีข้อคิดดีๆค่ะ สำหรับทันข่าวทันธรรมได้หมดเวลาลงแล้ว กลับมาติดตามทันข่าวทันธรรมได้ใหม่ในช่วงหน้าค่ะ สนใจติดต่อโฆษณากับทาง WBTV ได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์สอง หกเจ็ดห้า เจ็ดหนึ่งสามสี่